สวัสดีค่ะ พบกับแม่ต้นหลิวนะคะ คลิปนี้นะแม่ต้นหลิวก็จะมาแชร์วิธีการล้างคราบถั่วที่ติดก้นหม้อเยอะๆนะ มีเพื่อนๆถามมาเยอะนะคะ ว่าแม่ต้นหลิวมีวิธีการล้างคราบถั่วที่ติดก้นหม้อเยอะๆไหม วันนี้แม่ต้นหลิวจะมาแชร์วิธีการล้างคราบถั่วที่ติดก้นหม้อแบบนี้นะ เยอะมาก แล้วก็หนาด้วย แม่ต้นหลิวจะมาแชร์วิธีการล้างและทำความสะอาดทำยังไงนะคะ ทั้งหม้อที่เราต้มแล้วก็เป็นหม้อหลุมด้วย ที่เป็นหม้อหลุมที่เราใส่ในรถเข็นน้ำเต้าหู้นะคะ นี่เลย วัสดุอุปกรณ์แม่ต้นหลิวก็จะมี อันนี้จะเป็นพายพลาสติกนะ เราก็หาซื้อได้ตามร้าน ยี่สิบบาททั่วไปนะคะ อันนี้ นี้จะเป็นฝอยเงิน ฝอยเงินไว้ขัดหม้อนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีเลย แม่ต้นหลิวล้างยังไงนะคะ อันดับแรก เราก็ใช้พายของเรานี่แหละ หักด้ามออกก่อนก็ได้นะคะ เราก็ค่อยๆขูดไปแบบนี้ หม้อนี้ต้องแช่น้ำไว้แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนนะคะ ถ้าเราต้มเสร็จล้างเลยก็ได้ แต่จะใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าเราปิดฝาใส่น้ำปิดฝาทิ้งไว้ คราบถั่วนี้มันก็จะทำให้มันนิ่มขึ้นและเราก็จะขูดได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้เลย อันนี้แม่ต้นหลิวจะทำช้าๆให้ดู ก็ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลย ขูดจนหมดเลยนะคะ แป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานนะ สิบนาทีก็เสร็จแล้ว แบบนี้นะคะ ขูดจนหมดเลย หม้อหลุมก็เหมือนกันนะคะ เราก็ขูดไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้เป็นฝอยเงินเลย จะขัดออกได้แต่ว่ามันจะใช้เวลานาน ไม่ค่อยสะอาดด้วยนะคะ ถ้าเราขัดแบบนี้ เราก็ขัดด้วยพายรอบนึง มันก็จะออกเกือบหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นพาย แต่ถ้าเป็นฝอยเงินลงเลย มันก็จะเป็นคราบๆฝอยๆติดเยอะ เพราะฉะนั้นแม่ต้นหลิวก็จะใช้เป็นพายขูดทีเดียวให้หมดเกลี้ยงไปเลย ทีหลังเราก็ลงฝอยเงินกับน้ำซันไลต์แป๊บเดียวนะคะ ก็จะสะอาดแล้ว แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองทำตามดูนะ อันนี้แม่ต้นหลิวก็ขัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่เลยหลังจากที่เราขัดเสร็จ เราก็ใส่น้ำซันไลต์ลงไปเลย น้ำซันไลต์ลงไปเลย แล้วก็ขัดด้วยฝอยเงินเบาๆ ก็จะหมดเกลี้ยงสะอาดแล้วนะคะ หม้อของเราก็จะเงาวาววับเลย เพื่อนๆก็ลองทำตามดูนะคะ หรือว่าถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็แนะนำแม่ต้นหลิวมาด้วยนะคะ อันนี้แม่ต้นหลิวก็คิดว่าดีที่สุดแล้วนะคะ ขัดขัดออกให้หมดเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องแม่ต้นหลิวเข้าครัวด้วยนะคะ จะมาแชร์วิธีการทำน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ ให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้เราก็ลงซันไลต์แล้วก็ น้ำเปล่าขัดขัด ข้างนอกแล้วก็ด้านในให้เรียบร้อย ขัดทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะคะ ถ้าเราขูดออกหมดเกลี้ยงรอเวลาเราล้างซันไลต์ก็จะได้ใช้เวลาไม่นานนะคะ แป๊บเดียว ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ก็เสร็จหมดแล้ว เฉพาะที่หม้อต้มแล้วก็หม้อหลุมนะคะ แบบนี้เลย นี่เลยขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ต้นหลิวก็ล้างไปแล้วสองน้ำนะคะ เราก็ล้างจนกว่า จะไม่มีฟองซันไลต์นะคะ หม้อของเราก็จะไม่มีรอยขีดข่วนหรืออะไรเลยนะคะ ถ้าเราใช้พายพลาสติก แต่ถ้าใช้เป็นเหล็กเป็นอะไรก็ ไม่น่าจะได้นะคะ หม้อของเราอาจจะเป็นรอย อันนี้ก็จะใสวาววับเลยนะคะ นี่เลยสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็ล้างจนกว่าจะหมดน้ำซันไลต์นะ จนกว่าซันไลต์เราจะไม่มีฟองนะคะ ใสมากเลยทุกคนดูสิ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะ เงามากเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วิธี ล้างคราบถั่วที่ติดก้นหม้อนะ แม่ต้นหลิวมาแชร์วิธีการล้างคราบถั่วที่ติดก้นหม้อให้เพื่อนๆได้ชม ได้ดูกันนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ถ้าใครมีอะไรอยากจะรู้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวแม่ต้นหลิวจะมาทำคลิปให้ดู ทีหลังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ